ตู้เชื่อม 2 ระบบ MASAKI MIG 800 เทคโนโลยีมาตรฐานญี่ปุ่น และเป็นตู้เชื่อม 2 ระบบเจ้าแรกในตลาดที่ให้สายเชื่อม MIG ยาวถึง 4 เมตร เชื่อมบนหลังคาหรือจุดแคบๆ ก็ไม่ต้องขยับตู้ให้ยุ่งยาก เร่งแรงดันไฟได้สูงสุดถึง 800 แอมป์เชื่อมได้อย่างบ้าคลั่ง ไม่ว่าจะโครงเหล็กหนาแผ่นเหล็กบาง งานซ่อมไฟเบอร์กลาสรถยนต์ หรืองานสเตนเลสและอลูมิเนียมก็เชื่อมง่าย งานเนี้ยบสู้ได้ทั้งวัน ด้วยแผงวงจรคุณภาพสูง จ่ายไฟนิ่ง อาร์คติดง่าย พร้อมระบบอินเวอร์เตอร์ ช่วยให้ประหยัดไฟ ตัวเครื่องน้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายได้ง่าย สามารถใช้กับตู้เชื่อมได้ตั้งแต่ขนาด 2.6 และ 4.0 ในระบบ MMA ส่วนในระบบ MIG นั้นสามารถเลือกใช้กับลวด flux core ได้ 2 ขนาดทั้ง 0.8 และ 1.0 ใช้ขนาดไหนให้ความดันนั้นเข้าตู้ จากนั้นก็เอาขดลวด flux core มาใส่ที่แกน ลากลวดเข้าไปที่ช่องเดินสาย แล้วล็อกให้เรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จ ถ้าอยากใช้ระบบ MMA ก็แค่ปรับโหมด และนำสายขั้วบวกขั้วลบมาประกอบเข้าไป แต่ถ้าจะใช้ระบบ MIG ก็แค่ประกอบสาย MIG และย้ายสาย MMA ขั้วลบมาใส่ขั้วบวกเท่านั้นเอง นายช่างท่านใดต้องการตู้เชื่อมที่เชื่อมสวย ไฟนิ่ง ใช้งานได้หลากหลาย ขอแนะนำตู้เชื่อม 2 ระบบ MASAKI MIG 800 พร้อมอุปกรณ์ safety ครบชุด สามารถทักแชทเข้ามาจับจองได้เลยนะครับ